สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะชาวนักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายไปเกือบปีนะครับ ที่เราไม่ได้เจอกันนะครับ ก็ ไม่ได้ทำ YouTube นะครับ เนื่องจาก ผมไปเปิดร้านขายของชำนะครับ ก็เลยไปเอาดีทางด้านการ ค้าขายนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาทำ YouTube แต่ก็ยังมาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มีความรู้สึกว่าอยากลองทำตัดต่อลง YouTube สักหน่อยนะครับ ฝีมือเรายัง ทำได้ยังทำเป็นอยู่ไหมนะครับ ก็เลย วันนี้จะมีมาที่บ่อเพื่อนนะครับบ่อเขาเรียกว่ารุ่งคาเฟ่บ้านสวนนะครับ พอดีเป็นเจ้าของเป็นวันเกิดของเจ้าของบ่อดานะครับ ก็วันนี้ก็จะมี การแข่งขันนะครับ ปลาไวนะครับ ผมจะจ่ายรางวัลให้เพื่อนนะครับแต่ผมไม่ได้แข่งนะครับ ผมจะคนถ่ายทำนะครับ เอาความเฮเอาความฮาเอาความสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้เราจะมี เบ็ดนะครับ เป็นของชิงหลิวของยี่ห้อ มังกรดำนะครับ ก็จะเป็นรางวัลสำหรับปลาไวนะครับ เพื่อจะทำให้คลิปของเราไม่ยืดยาวยืดเยื้อนะครับ ใคร ตกได้ตัวแรกนะครับ รับไปเลยนะครับ ก็จะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามชมนะครับ ครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ทีมงานเราครบกัน นักแข่งขันเราพร้อมกันทั้ง3คนแล้วนะครับ วันนี้เรามามีกติกานะครับ ตกปลาไวนะครับ ใครได้ตัวแรกให้รางวัลไปเลยนะครับ คันนี้นะครับ มังกรดำนะครับ 3.6 นะครับ เสียเป็นไงเสีย
มั่นใจ 100%
มั่นใจไหมเล็กๆเป็นไงเล็ก
ๆชัวร์ครับวันนี้ผมได้ก่อนเลย
ๆตะเก่งเป็นไงตะเก่ง
100% ครับ
สายปานสายปาน
โอเคครับจะมาลุ้นกันเลยนะครับไปประจำที่พร้อมแล้วนะครับ ให้ทุกคนใส่เหยื่อนะครับ เตรียมนะครับ ผมบอกว่าโอเคเริ่มก็ขยนนะครับ เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ ได้ยังเล็กได้ยัง <laughs> ยกแขนจนกินเต่าออกไปหมดแล้วดิ อ้าวเริ่มนะครับโยนเลยนะครับ เอาละครับดูที่ครับใครจะมาก่อนนะครับ ดูทุ่นก่อนนะครับ เสียเรียกปลานะครับเขาเรียกว่าคาถาสังทองนะครับ
สังทองอายอ่ะ
สังทองยังไงเลยเหรอ ดูทุ่นดิอาการเป็นไงทุ่น ยังไม่มี อ้าวไหนเล็กๆทุ่นทำไมจมอ่ะ เอาเลย มาไกลๆก่อนนะครับจะได้เห็นกัน อุ้ยตกหลุม
เฮ้ยอย่ากินนะเว้ย เราต้องมั่นใจสุดๆ
เล็กๆมีอาการนะครับมีอาการแล้วครับเล็กๆมีอาการนะครับจมโอ้โห
เราสับกัน
ยัง
หายแวบเลย
แม่ของเล็กๆนะครับจมปั๊บเลยนะครับ แต่สับไม่ติดนะครับ มาดูเอ้ยมาดูของเสียเลยครับเสียใส่ก้อนเท่าหัวช้างนะครับ ตกใส่ปลาก็ตายพอดีครับ
เอาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับเล็กๆมาแล้ว ไหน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  มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
เอาขึ้นก่อนได้ยัง
ได้แล้วครับ
เออ
บอกแล้วมุมนั้นนะ
<laughs>
อย่าบ่น
เอ
อย่าบ่น
บอกเลยเอาไว้ เราเตะสอง
เมื่อกี้ว่าจะนั่งตรงนู้นแล้ว กูจะคุยมานั่งนี่แล้ว
โชว์หน่อยสิ
ไงก็ต้องได้อยู่แล้วมันอยู่ซุ้มนี่ มันต้องมีรูท่อตรงนี้ ไม่ต้องเสียใจเสีย
เลือกไม้ผิด
เลือกหมายผิด เสียบอกเลือกหมายผิด
ครับ
ครับเดี๋ยวให้เจ้าของบ่อจ่ายรางวัลนะครับ ชิงแชมป์วันนี้ได้แล้วนะครับ เล็กๆนะครับจ่ายรางวัลนะครับ 3.6 มังกรดำปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลย
โอ้ยไอ้โอ้ยไอ้
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแมตช์กระชับมิตรระหว่างเจ้าของบ่อและเพื่อนๆนะครับก็ จบลงไปได้ด้วยดีครับคนที่ได้รางวัลก็คือเล็กๆนะครับ1ตัวนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ
มาแล้ว
FC ที่ติดตามผลงานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ร้อน